สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ assignment วิชา 958482 นะครับ เป็นโปรเจกต์ midterm นะครับ โดยตอนแรกเนี่ยเราจะเข้าประตูบ้านไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเดินสำรวจบ้านนะครับ โดยจะมีบ้านสองหลัง ให้กด เพื่อเปิดประตูลับนะครับ อย่างบ้านตัวนี้ก็จะเป็นกด F แล้วประตูลับก็จะเลื่อนขึ้นด้านบนนะครับ ส่วนอีกฝั่งเป็นการกดปุ่ม G แล้วประตูลับจะเลื่อนลงนะครับ พอเราลงมาด้านล่างเนี่ย ก็จะมี ห้องลับอีกหลายห้องนะครับ ซึ่งห้องลับก็จะทำการเปิดประตูนะครับ โดยจะมีไฟบอกสถานะเขียวแดงนะครับ ถ้าห้องไหนเป็นเขียวเนี่ยก็แสดงว่าเป็นห้องที่ถูกต้องนะครับ พอเราเข้าไปเราก็จะดูว่าห้องไหนเป็นห้องที่ถูกต้องอีกนะครับ อย่างห้องนี้กับห้องนี้ ห้องนี้เป็นสีแดงก็จะไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ ถ้าห้องนี้เป็นสีเขียวก็คือถูกต้อง เราก็สามารถกดปุ่ม E เพื่อเปิดประตูหน้าบ้านของเราได้นะครับ แล้วเราก็กระโดดขึ้นไปด้านบน เพื่อเข้าบ้านของเรานะครับ โดยประตูบ้านของเราก็จะเลื่อนมาทางฝั่งนี้แล้วครับ อันนี้เป็นชั้นแรกของเรานะครับ และด้านบนก็เป็นชั้นที่2เป็นห้องนอนนะครับ แล้วหน้าบ้านของเราเนี่ยก็จะมีสปอตไลท์อีกอันหนึ่งนะครับ ที่สามารถเปิดปิดได้ ก็ต่อไปเป็นส่วนของ Level Blueprint นะครับ โดยส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นการเลื่อนขยับทั้งหมด rotate นะครับ โดยจะมีการ สร้างบล็อกเช็คชน 3 อัน แล้วก็มีการ input ปุ่ม F G E เข้ามานะครับ โดยในส่วนแรกเราก็จะตั้งเงื่อนไข true false นะครับ ว่าถ้าเรากดปุ่ม F แล้วยืนอยู่ตรงแท่นนะครับ เราก็จะทำการเลื่อนประตูขึ้นนะครับ ถ้าไม่เป็นจริงเราก็จะมาดูด้านล่าง ถ้ากดปุ่ม G แล้วยืนบนแท่นก็จะ เลื่อนประตูลงนะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นการเช็ค เตือนประตูบ้านเพื่อเปิดนะครับ ก็ทำการกด E แล้วก็ยืนอยู่ในห้องนะครับ เพื่อเลื่อนประตู ที่ถูกต้องไปนะครับ ต่อมาเป็น door puzzle นะครับ ก็จะมีบล็อก trigger 1อัน แล้วก็ประตู 1 อันนะครับ โดย ในส่วนของบล็อก trigger แรกเนี่ย ก็จะทำการเช็คว่าเราชนประตูอยู่หรือเปล่า แล้วทำการเลื่อนประตูไปทางแกน Z 45 องศานะครับ เป็นเวลา 2.5 วิ แล้วก็หยุดนะครับ ถ้าเราไม่ชนก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นตัวบ้านนะครับ เป็น คลาสบ้านทำให้เราวางบ้านได้ง่าย จะไม่มีสคริปต์อะไรนะครับ ต่อมาเป็นสปอตไลท์นะครับ ก็จะมีสปอตไลท์และบล็อก collision นะครับ โดยในส่วนของ construction script เนี่ย เราก็ตั้งค่า new light color เนี่ยให้เป็น public เพื่อปรับสีของ ไฟให้เป็นสีเขียวกับแดงตามที่เราต้องการนะครับ ต่อมาเป็น event graph นะครับ แล้วก็จะดูบล็อกเช็คชน ว่าเราชนอยู่หรือเปล่า ถ้าชนเนี่ยก็จะทำการเปิดไฟนะครับ ต่อมาเป็น warm light ที่ทำการเปิดปิดหน้าบ้านนะครับ ก็จะมี การเปิด enable input ก็คือการรับค่าของคีย์บอร์ดเข้ามานะครับ ของเราก็จะมีปุ่ม C และปุ่ม B นะครับ โดย ต่อมาเราก็จะสร้าง ไอ้ true false ขึ้นมานะครับ ว่าถ้าเรากดปุ่ม C เนี่ยก็จะทำการเปิดไฟนะครับ แต่ถ้าไม่เนี่ยแล้วเรากดปุ่ม B ก็จะทำการปิดไฟของเรานะครับ ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ